สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยว คลิปนี้จะพาไปดูคลิปของ เอ่อหนุ่มชาวลาวนะครับ เอ่อ น่าจะชื่อบ่าวพิมพ์นะครับ พี่บ่าวพิมพ์นะ ก็ มาจากช่อง YouTube ชื่อคุณพิมพ์นะครับ ก็ขอขอบคุณคลิปไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ คอมเมนต์ ในคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ก็ใส่ลิ้งค์คลิปต้นฉบับของ ช่องคุณพิมพ์ไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ก็ยังไงก็ เพื่อนๆก็ช่วยไปติดตามรับชมช่องคุณพิมพ์ของบ่าวพิมพ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เขา รีวิวถนนของเมืองไทยเปรียบเทียบกับ ถนน หน้าบ้านเขานะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ไปไปชมกันครับ
คลิปแรกเราก็จะดูถนนอยู่ที่บ้านนอกของเมืองไทยก่อนนะ แล้วจะไปดูถนนที่เข้าทางหมู่บ้านของบ่าวพิมพ์พี่น้อง ว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปไปดูถนนบ้านบ่าวพิมพ์นี่ทุกคน <laughs> เห็นไหมอันนี้บ่าวพิมพ์ถ่ายเองนะถ่ายมาเมื่อเช้านี่เองครับพี่น้องครับ กราบสวีดัสสวัสดีสบีได้สบายดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในซองของคนพิมพ์นะครับทุกคนครับกับการ reaction เด้อพี่น้อง ซึ่งวันนี้ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศที่ว่า น้ำกำลังท่วมบ้านของบ่าวพิมพ์นะหรือว่าท่วมน้ำท่วมอยู่ที่เมืองลาวแล้วครับพี่น้องครับเยอะมากๆหลายจังหวัดมากอ่าหลายหลายจังหวัดกับประชาชนกับหลายคนก็ลำบากซึ่งว่าคลิปนี้เดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะพาทุกคนไปดู ถนนหนทางหรือว่าเส้นทางอยู่ที่นอกเมืองหรือว่าอยู่ที่เขตนอกบ้านนอกอ่าระหว่างอยู่บ้านของบ่าวพิมพ์แล้วก็อยู่ที่เมืองไทยนะว่าจะมีความแตกต่างกันยังไงครับพี่น้องครับก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็ฝากทุกคนกดติดตามให้คุณพิมพ์เด้อพี่น้องเพื่อสนับสนุนในการทำคลิปของบ่าวพิมพ์ครับพี่น้องครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนั่นเองมาเดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปแรกก็คือคลิปแรกเดี๋ยวเราไปดูถนนอยู่ที่อ่าบ้านนอกของประเทศไทยกันเองนะทุกคนนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับ นี่ครับทุกคนอันนี้เปิดคลิปมาอันนี้นะ บ่าวพิมพ์เห็นครั้งแรกโอ้โหนี่ขนาดว่าถนนอยู่นอกเมืองนะทุกคนนะยังเป็นถนนที่ว่าสวยมากอ่างามมาก สวยงามกว่าถนนอยู่ที่อ่าในเมืองของบ้านบ่าวพิมพ์ซ้ำพี่น้องเอ้ยดูครับ เขาทำถนนได้สวยมากนะนี่ครับ นี่ขนาดขนาดว่าเป็นถนนผ่านทุ่งนานะทุกคน ถนนผ่านทุ่งนาแต่ว่าเป็น บ่าวพิมพ์กับบ่ฮู้จะเอาคำไหนมาพูดเปรียบเทียบครับเพราะว่ามันสวยงามครับพี่น้องครับ อ่าซึ่งว่าคลิปแรกเราก็จะดูถนนอยู่ที่บ้านนอกของเมืองไทยก่อนนะแล้วจะไปดูถนนที่เข้าทางหมู่บ้านของบ่าวพิมพ์พี่น้อง ว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะ อันนี้ก็ บรรยากาศก็แบบชุ่มชื่นไปโดยสีเขียวครับพี่น้องครับถนนอยู่ที่อ่านอกเมืองของเมืองไทยนะ บ่าวพิมพ์กับหัวอยู่จังหวัดอะไรครับพี่น้องครับ นี่ครับโอ้โห เป็นถนนที่ว่าขับรถแบบสะดวกสบายมากนะทุกคน อือหื อ เพราะว่า ถนนต่างๆอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเขาจะทำแบบ ได้มาตรฐานแล้วก็ดีมากนะใช้งานแบบได้หลายสิบปีหลายร้อยปีเลยครับพี่น้องครับ แล้วก็ทำถนนแบบเร็วมากไวมากนะ นะครับโอ้โห การคดเคี้ยวของถนนนี่ถือว่าน้อยมากนะถนนที่อยู่อยู่ที่เมืองไทยเพราะว่าพิมพ์เคยเอาคลิปมากอะเห็นหลายๆเห็นหลายๆเส้นทางหลายๆถนนเลยที่ว่าเขาทำแบบส่วนมากก็จะเป็นถนนตรงๆไปเลยเพื่อจะจะประหยัดเวลา ในการเดินทางนั่นเองครับพี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะได้เห็นถนนอยู่ถนนอยู่ที่บ้านของบ่าวพิมพ์นะทุกคนนะอ่าถ้าทุกคนเห็นเรา บ่าวพิมพ์เชื่อว่าทุกคนอาจจะลองโอ้ว้าวแน่นอนนะเป็นการเปรียบเทียบกันครับพี่น้องครับอ่า นี่อันนี้เป็นหมู่บ้านนะหมู่บ้านอยู่ที่ เมืองไทยนั่นเองครับพี่น้องครับ อือหือ ถนนถนนขับรถสบายมาก <coughs> นะครับเป็นเส้นตรงไปเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวต่อไปไปดูถนนบ้านบ่าวพิมพ์นี่ทุกคน <laughs> เห็นไหมอันนี้บ่าวพิมพ์ถ่ายเองนะถ่ายมาเมื่อเช้านี่เองครับพี่น้องครับอ่าอยากให้คนได้ดูกันแบบยาวๆเด้อพี่น้อง อ่าอันนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าให้ทุกคนได้ดูความเปรียบเทียบกันนิดหน่อยนะ นี่มันก็จะแบบ เต็มไปโดยอ่าลุ่มอุกกาบาตนะทุกคนนะ ถนนที่ว่าสวยงามที่สุด <laughs> จะจะเข้าบ้านจะออกบ้านแต่ละวันนี่โอ้โหต้องได้กั้นใจครับพี่น้องครับ กลัวรถจะล้มนะ นี่ กลัวมอเตอร์ไซค์จะคว่ำโอ้โหดูครับลุ่มอุกกาบาตนะ ช่วงฝนตกหนักๆนี่ต้องได้อ่านั่งเรือข้ามต้องได้ลอยน้ำข้ามครับพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็น <coughs> เป็นเพียงบางส่วนที่บ่าวพิมพ์มาให้ดูนะทุกคนนะเป็นถนนเข้าหมู่บ้านของบ่าวพิมพ์เองอ่าหลายคนเห็นก็อาจจะคิดเห็นโอ้โหนี่เป็นเหมือนกับถนนอยู่ที่เมืองไทยเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนอ่า นะอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ว่านี่คือปัจจุบันครับพี่น้องครับ <laughs> อยู่ที่บ้านของบ่าวพิมพ์นะ เออว่า ถ้าว่าลมไปนี้ต้องได้กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าครับพี่น้องครับมันสกปรกมันเต็มไปด้วยโคลนนะ ขับรถก็ต้องได้ระมัดระวังพี่น้องอ่านี่เป็นถนน อ่าอยู่บ้านของบ่าวพิมพ์อ่าแต่ว่าบ่แม่นอยู่ชนบทนะทุกคนนะอยู่ติดกับตัวเมืองนี่แหละ <laughs> แต่ว่าลองเปรียบเทียบกับถนนอยู่อ่าบ้านนอกของเมืองไทยนี่ครับโอ้โหดูนะ มันต่างกันเหลือเกินครับพี่น้องครับ อืมนะตอนนี้เดี๋ยวเราดูภาพมุมต่ำกันไปก่อนเริ่มมุมมุมด้านล่างนะ เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะทุกคนก็จะอาจจะเห็นเป็นภาพมุมสูง อ่าถนนอยู่ที่บ้านนอกหรือว่าอยู่นอกเมืองของประเทศไทยจริงๆว่ามันจะสวยงามขนาดไหนเป็นถนนอยู่ถึงภูเขาครับพี่น้องครับนี่นะ โอ้ยบ่าวพิมพ์เลยอยากจับยกอ่าถนน อยู่ที่เมืองไทยมาไว้บ้านบ่าวพิมพ์ซะเหลือเกิน <laughs> พอเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกแบบว่าโอ้โหอิจฉามากครับพี่น้องครับ อิจฉาเมืองไทยมากที่ว่ามีถนนแบบขนาดอยู่ต่างจังหวัดนะนี่อยู่จังหวัดน่านครับพี่น้องครับ สวยมากนะ เป็นถนนเลียบภูเขา นี่ครับวิวทิวทัศน์สวยงามแล้วก็ตัดเส้นตัดตัดไปโดยถนนที่ว่าเหมือนกับไส้ไก่นะเขาเอิ้นถนนไส้ไก่ใช่ไหมพี่น้อง <laughs> อ่าโค้งไปมานี่ครับ เป็นภาพมุมต่ำแล้วก็มุมสูงเด้อพี่น้อง <coughs> นี่ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าถนนไส้ไก่พี่น้องที่ว่าดังๆนะที่ว่ามีมีคนชอบไปแวะถ่ายรูปโอ้โหดูครับพี่น้องครับ อันนี้ขนาดเป็นถนนอยู่บ้านนอกของเมืองไทยนะทุกคน อยู่ถึงภูเขานะ แต่มันแบบดูแล้วไม่มีรอยที่ว่ารอยถนนขรุขระเลยในจังหวัดเพชรบูรณ์พี่น้อง โอ้โห สวยงามมากครับพี่น้องครับ เป็นภาพบรรยากาศที่ว่าหลายคนเคยเห็นกันมาก่อนหรือบ่ครับนะ อือหือ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบถนนที่บ้านของบ่าวพิมพ์นิดหน่อยนะคุณเพราะว่าหลายคนก็อยากเห็นช่วงที่ว่าฝนตกแล้วก็ถนนอยู่ที่บ้านของบ่าวพิมพ์นั่นเองโอ้โหดูครับพี่น้อง งามมากครับ ว้าว มันไม่มีแบบรอยซ่อมแปลงเยอะนะถ้าว่าเป็นเป็นรอยซ่อมแปลงแต่ว่าเป็นรอยซ่อมแปลงที่ว่า อ่าเขาทำได้เนียนมากโค้งปิ้งงูอ่าโค้งโค้งปิ้งงู นี่อยู่จังหวัดอะไรครับพี่น้องครับโค้งปิ้งงู นะ แต่ละเส้นแต่ละสายที่ว่าบ่าวพิมพ์ได้รวบรวมมาให้นี่ก็เป็นถนนอยู่ที่ นอกเมืองจริงๆนะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ถึงภูเขาเลยแหละทุกคนแต่ว่ายังเป็นอ่าเส้นทางที่ว่า คดเคี้ยวสวยงามเลยครับพี่น้องครับ อืม แล้วก็อย่าลืมนะ เอฟ ซี คนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากทุกคนดู ดูคลิปของคุณพิมพ์อ่า เยอะๆหน่อยครับพี่น้องครับเพื่ออยากจะให้ผ่านยอดชั่วโมงเร็วๆนะตอนนี้ก็ยอดชั่วโมงใกล้จะผ่านแล้วยอดผู้ติดตามก็ถือว่าผ่านผ่านแล้วครับทุกคนครับถือว่าผ่านกฎสร้างรายได้เป็นกฎแรกนะเหลือแค่ยอดชั่วโมงครับเหลือประมาณพันกว่าชั่วโมงโอ้โหยังเยอะอยู่นะอันนี้อยู่จังหวัดกระบี่อ่า จังหวัดกระบี่ดูครับโอ้ยเป็นถนนตรงไปเลยนะทุกคน ตรงไปอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง อันนี้ขนาดเป็นถนนอยู่นอกเมืองหรืออยู่บ้านนอกนะอย่างขนาดนี้พี่น้อง เออนะ <laughs> สวยงามมาก ขับรถลิ้นซิวๆอยู่กลางอ่าภูเขา บนถนนเมืองไทยนี่คงจะซิวมากครับ เพราะถนนสบายมากดูนะทุกคนโอ้โห ถือว่าอะไรเงี้ย <coughs> เวลาโอ้โหนี่ให้งามทุกคน เหมือนกับต้นซากุระอยู่ญี่ปุ่นเลยนะ นี่อะไรอะขุนสร้างเขียนขุนสร้างเขียนเขียนใช่ไหม จังหวัดอะไรครับเนี่ย สวยมากครับพี่น้องครับ ต้นไม้กำลังเขียวชอุ่มเลยนะ อันนี้เหมือนกับดอกไม้นะที่ว่าเป็นสีสีชมพูนี่นะทุกคน โอ้โหงามมากครับพี่น้องครับ ถือว่านี่อาจอาจจะเป็นเอกลักษณ์ของถนนเส้นนี้เลยนะกับต้นไม้สีชมพูนี่ครับพี่น้อง สวยงามหลายโอ้โหเยอะมากเขาน่าจะมาปลูกไว้ริมถนนเลยนะตามที่ว่าพิมพ์ดูเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเลียบถนนไปทุกเส้นเลยครับพี่น้อง <coughs> ว้าว เป็นจุดเด่นเป็นเป็นแบบคล้ายๆแบบเป็นเอกลักษณ์จริงๆเลยนะทุกคน กับถนนเส้นนี้นั่นนี่คือสะพานอะไรครับ สะพานเชื่อมต่อระหว่างภูเขานะทุกคนนะสะพานห้อยห้วยตองจังหวัดเพชรบูรณ์โอ้โห สะพานห้วยตงห้วยตอง นะครับว้าว เป็นสะพานที่ว่าข้ามระหว่างภูเขาสองลูกนะ ที่ว่าเขาทำเชื่อมกัน <coughs> ไปมาหาสู่กันสะดวกนั่นแหละครับทุกคน ว้าว เป็นมุมที่ว่าสวยงามหลาย นะ หลายคนเห็นเมื่อกี้ก็เป็นถนนเข้าบ้านหมู่บ้านบ่าวพิมพ์ก็อาจจะ อาจจะขำไม่หยุด เพราะนี่ก็คือสิ่งที่ว่าบ่าวพิมพ์อยากจะมานำเสนอครับทุกคนครับ แต่ว่าทำไมถึงบ่าวพิมพ์ถึงชอบทำคลิปถนนเมืองไทยนะเพราะว่านี่แหละครับคือถนนเข้าบ้านของบ่าวพิมพ์มันก็จะยังเป็นโคลนเป็นเป็นตมเยอะมากนะ นี่ครับโอ้โหนี่สะพานอะไรอะสะพานมิตรภาพไทยสปปลาวโอ้โหนครพนมคำม่วน อือ เป็นสะพานที่ว่าเขาสร้างน่าจะเป็นข้ามแม่น้ำโขงนะตามที่บ่าวพิมพ์ดู อันนี้มันออกมา ชายแดนแล้วนะ เป็นสะพานข้ามชายแดนพรมแดน สวยงามไล่ครับพี่น้องครับ บ่าวพิมพ์ก็บ่เคยไปจากเทื่อดอก <laughs> แต่ละแต่ละสะพานแต่ละจังหวัดของเมืองไทย แต่ว่าเคยเห็นแต่อยู่ในคลิปนี้แหละครับทุกคน ว้าว ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่น้ำโขงใสอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ก็น้ำขึ้นเยอะแล้วเพราะว่าฝนตกท่วมลาวนะกลับมาที่จังหวัดเชียงรายพี่น้อง เชียงรายเนี่ยก็สุดยอดเลยถนนแห่งนี้ ผ่านภูเขาภูเขาต่างๆเป็นถนนที่ว่ามีหลายช่องทางนะสามสามช่องทาง สามเลนใช่ไหม สามเลนสองเลน นี่เลียบเลียบน้ำอะไรเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะเป็น สะพานยกระดับใช่ไหม เลียบคลองน้ำเลียบเลียบทะเลสาบใช่ไหมพี่น้อง โอ้โหดูนะทุกคน งามมากงามมาก ว้าว อันนี้อะไรกังหันลม กังหันลม อยู่ริมทะเลสาบ ว้าว กังหันลมนี่เขาใส่ปั่นไฟฟ้าใช่ไหมพี่น้อง ใหญ่มากนะ นี่กลับมามุมสูงอีกครั้งครับพี่น้องครับ กับถนน สวยๆดูครับอุ้ยพี่น้องเอ้ยขนาดถนนอยู่นอกอยู่นอกหรือว่าอยู่อยู่บ้านนอกจริงๆนะ อยู่เทิงภูเขา ว้าว มา กลับมาบนพื้นดินอีกครั้งครับพี่น้องครับนะครับทุกคนครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามให้คุณพิมพ์ด้วยนะว่า เอฟ ซี คนใหม่ที่เข้ามาครับพี่น้องครับ ดูถนนสวยๆอยู่ที่เมืองไทยและก็ถนนอยู่ที่บ้านของบ่าวพิมพ์เปรียบเทียบกันให้เห็นเลยครับพี่น้องครับ อ่านั่นแหละครับก็ถือว่าจบไปแล้วนะทุกคนนะวันนี้ก็เป็นยังไง <laughs> เป็นยังไงกันบ้างเมื่อได้เห็นถนนเข้าบ้านของบ่าวพิมพ์ครับพี่น้องครับอ่าก็เหมือนกับภาพเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่ผ่านมาอยู่ที่เมืองไทยเลยใช่ไหมเพราะว่าบ้านของบ่าวพิมพ์ก็เรื่องถนนมันยังบ่ทันได้เจริญนะทุกคนนะยังเป็นโคลนยังเป็นตมอยู่เวลาฤดูฝนก็อาจจะลำบากกับการขับรถผ่านถนนเส้นต่างๆอยู่ที่บ้านของบ่าวพิมพ์ครับวันนี้กับคุณพิมพ์ก็ต้องขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อพี่น้องที่ว่าเข้ามาดูคลิปนะก่อนจะจากกันก็ฝากกดติดตามให้คุณพิมพ์อีกเติมครั้งหนึ่งวันนี้กับคุณพิมพ์ก็จะต้องขอลาไปก่อน
เป็นยังไงบ้างครับ ชมคลิปจบแล้ว เอ่อก็คงจะเป็นเหมือนที่บ่าวพิมพ์พูดไว้นะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนตอนผมเป็นเด็กอ่ะอยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบ สี่สิบ ปีก่อนถนนบ้านผมก็เป็นเหมือนบ้านบ่าวพิมพ์นี่แหละครับ คือเป็นถนนลูกรัง เป็นดินอัดนะครับ ดินแดงอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เวลาหน้าฝนฝนตกมันก็จะเฉอะแฉะแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ ซึ่งก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็เมื่อตอนผมเป็นเด็กนั่นแหละ <laughs> ก็ อืม ยังไงก็ขอให้ ทางบ้านบ่าวพิมพ์มีการพัฒนาทำถนนขึ้นโดยเร็วนะครับ ก็ไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไง <laughs> ก็ถือว่าขอบขอบคุณสำหรับ คลิป ที่บ่าวพิมพ์ได้ทำมาให้ชมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ